เพื่อนๆครับ บางคนเปิดเพจใหม่ อยากได้ยอดวิว อยากได้ผู้ติดตาม แต่ไม่รู้จะทำยังไง อันนี้ในสาย Reels นะ สาย Reels เนี่ยแน่นอนละผู้ติดตามเพิ่มแน่นอน ยอดวิวเพิ่มแน่นอนทำยังไงครับนะครับ อันนี้คือผมแนะนำคือใครที่เปิดสร้างรายได้ได้นะ แต่ใครที่เปิดสร้างรายได้ไม่ได้ก็ฟังเป็นแนวทาง อันนี้คือเป็นจุดสำคัญเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ฟังเป็นแนวทางแล้วก็ไปวิเคราะห์ว่าเราจะใช้ดีไหมนะครับ มาลองดูคือเราจะเสียเวลาไหมนะครับ เราจะไปถูกทางไหม คือเอาง่ายๆนะ ก่อนจะผมจะพูดในคลิปนี้นั่นก็คืออันไหนที่ทางมันตรงนะเราก็อยากเลี้ยวบ้างเพื่อไปลัดทางลัดใช่ไหมเพื่อให้ถึงฝั่ง แต่ถ้าตรงไปเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ มันถึงเร็ว แต่เราไม่รู้ว่ามันผิดมันถูกอะไร แต่ถ้ามันมีทางเลี้ยวบ้างเราก็เลี้ยว แต่เลี้ยวอย่าเลี้ยวเยอะ มันจะหลงทางฉะนั้นแล้วคือคลิปนี้นะฟังเป็นแนวทางเพื่อนๆ คือการเพิ่มยอดวิวเนี่ยใช่ทุกคนอยากได้อยู่แล้ว แล้วก็การเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยใช่ทุกคนอยากได้อยู่แล้ว แต่ในกรณีนี้คือในกรณีนี้คือในเคสเปิดสร้างรายได้ในคลิป Reels ได้แล้วนะแต่อยากเพิ่มผู้ติดตามอยากเพิ่มยอดวิวให้เนี่ยมันได้เหรียญมากกว่านี้ แต่คนที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ก็ฟังเป็นแนวทางแล้วก็ไปปรับใช้ดูนะครับ ว่าได้ไหม คือในกรณีนี้คือมันมีอยู่ 2 อย่าง นั่นก็คือการเพิ่มยอดวิวแล้วก็ผู้ติดตามใช่ไหม บางคนจะใช้ในฟีเจอร์ที่เขาส่งมาให้แจ้งเตือนนะครับ ดังรูปที่เขาส่งมาให้บอกว่าใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์แต่อย่าลืมว่ามันข้อดีแล้วก็เสีย ข้อดีนั่นก็คือเอาง่ายๆเพื่อนๆ ถ้าเราไปใช้ใช่ไหมนะครับ1ละโอเคเพิ่มยอดวิว 2 ยังไง AI เขาก็ต้องดันคลิปที่เราใส่เพลงใช่ไหมเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นั่นแหละเราก็ได้ยอดวิวเราก็ได้การเข้าถึงแล้วก็ได้ผู้ติดตามเยอะนะครับ อันนี้แหละมันมีข้อดีตรงนี้ และข้อเสียนั่นก็คือเขาจะหักสัดส่วนเนี่ย 60-40% นะครับให้เรานะครับ60 ให้กับค่ายเพลงเนี่ย 40% ฉะนั้นแล้วคือมันมีข้อดีข้อเสียในการใช้ฟีเจอร์เพลง และเราจะใช้ได้ตอนไหนคือเราได้ถูกเชิญเท่านั้นถึงจะใช้ได้ อันนี้ในกรณีที่เปิดสร้างรายได้นะครับแล้วเราไม่สามารถแล้วเราอยากถ้าเราสมมุติเราอยากมีผู้ติดตามยังมียอดวิวนะเราก็สามารถใช้ได้บางคลิปอ่ะไม่ต้องเป็นต้องใช้ทุกคลิปอ่ะเอาง่ายๆถ้าเราซิกแซกบ้างอย่างเงี้ยนะครับอยากได้มีผู้ติดตามเยอะอยากมียอดวิวเยอะประมาณเนี้ยก็ลองใช้ดูนะครับ มาดูในข้อ การใส่เพลงที่ติดกระแส หรือเขาเรียกว่าเกาะกระแส นะครับ อย่างเช่นในคลิปเนี้ย1 ล้านวิว 2 ล้านวิวทำแบบนี้นะครับ เอาเพลงที่ติดกระแสเขามาใส่ ที่บอกว่าเอาลองใช้ดูยอดวิวสูง อันนี้ก็มีส่วน มันก็มีข้อดีข้อเสีย นะครับ ข้อดีนั่นก็คือโอเคละ คลิปที่ติดกระแสยังไง ถ้าเราทำเอาเสียงดนตรีเรามาใส่ เพียงแต่เอาภาพเราถ่ายมาประกอบ แล้วก็เอาดนตรีเขามาใส่นั่นก็คือโอเคละยังไงคือยอดวิวยอดผู้ติดตามถูกต้องไหมยิ่งเราเกาะกระแสเขาอีกเนี่ย นะครับยอดวิวยอดผู้ติดตามพุ่งแน่นอน แต่ถามว่า เหรียญมันขึ้นไหม และผิดกฎไหม อันนี้คือเป็นผลที่ตามมานะครับ นั่นแหละผมเลยบอกว่ามันมีข้อดีและข้อเสีย แต่ถามว่าเอาข้อดีเอาง่ายคือข้อดีนั่นก็เพิ่มยอดวิว2ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแน่นอน การเข้าถึงเพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วข้อเสียถามว่าเหรียญมันขึ้นไหม เราต้องดูเหรียญด้วยนะ เหรียญมันขึ้นไหม และสุดท้ายเราต้องมาลุ้นอีกว่าทุกสิ้นเดือนว่า เฮ้ย เพลงนี้มันจะติดไหม นะครับ ถูกปิดไหม ถูกจำกัดการสร้างรายได้ไหม ฉะนั้นแล้วคือเพลงทุกเพลงเพลงฮิตติดกระแสเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้ มันไม่ได้แปลว่าไม่ผิด เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าโอเคนะมันเป็นยอดนิยมที่แบบโอเค เธอใส่แล้วนะโอเค ผ่านมา1 เดือนแล้วโอเคนะ มันได้อะมันเขียวมันถอนได้อะโอเคอะคุณผ่านอะคุณก็ใช้ได้ไม่ใช่ว่าจะโหลดใน Google YouTube มาใส่มั่วมันก็ไม่ได้ อันนี้เราต้อง เข้าใจแล้วก็ศึกษาดูดีๆนะครับเพื่อนๆ แนะนำก็คือไปเกาะเพลงฮิตติดกระแสเพื่อนๆลองดู แต่มันมีข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างเนี้ยลองไปปรับใช้แน่นอน เอ้า แล้วคนที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ล่ะ บางคนก็บอกว่า เอ้า ถ้ายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะ เอาอย่างนี้แหละ เอายอดวิวแล้วผู้ติดตามไปก่อน นึกภาพออกไหม เอายอดวิวแล้วผู้ติดตามไปก่อน เอาเพลงนี้ติดกระแสเขามาใส่นี่แหละ นะครับ พอสักพักหนึ่งเราค่อยมาลบออกพอเราได้ผู้ติดตามแล้วทีเนี้ย เอาไปสักพักหนึ่งสุดท้ายแล้วลบออกปุ๊บ นะครับได้ผู้ติดตามมีผู้ติดตามแล้วยังไงเขาก็ต้องดูเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะ อันนี้คือไปลองวิเคราะห์ดูนะครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้หรือใช้ได้นะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ